ของฝรั่งอ่ะ เขาเรียกตัว crown นะฮะ Crown bicycle has twice the radius of the front wheel นะฮะล้อหลังเนี่ยจะมีรัศมีใหญ่เป็นสองเท่าของล้อหน้า When a bicycle is moving, is the linear speed at the very top of the rear wheel greater than, less than, or the same as that of the very top of the front wheel? เขาให้หาว่าความเร็วตรงจุดบนสุดตรงเนี้ยขณะที่มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเนี่ยความเร็วสองอันเนี้ย อันไหนมีค่ามากกว่าหรือว่าเท่ากัน กดตอบได้เลยครับ จุดบนสุดของล้อนะฮะมันเคลื่อนที่ไป ล้อไหน มีค่าความเร็วสูงกว่า หรือเท่ากันนะฮะ greater than, less than, or the same นี่ก็พูดถึงว่า rear wheel นะ rear wheel greater than front wheel นะ หรือ less than front wheel หรือ the same กดครับ อืม เดาบริสุทธิ์เลย เข้ากันเลย ลองคิดใหม่ดูสิ นะ ล้อหลังกับล้อหน้า จุดบนสุดของล้อหลังกับจุดบนสุดของล้อหน้าตัวไหนมีความเร็วสูงกว่า กดครับ อ้าวลองลองมาไล่ดูนะฮะ อันนี้ขอเฉลยเลยแล้วกัน เวลาที่ เวลาที่จักรยานล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยมันเคลื่อนที่ไป Center of Mass มันต้องไปด้วยความเร็วเดียวกันใช่ไหม ไม่งั้นมันจะดึงโครงสร้างจักรยานแยกออกจากกันใช่ป่ะ เมื่อมันไปด้วยความเร็วเดียวกันเพราะฉะนั้น ล้อหลังหมุนสองรอบ ล้อหน้าจะหมุนเอ้ยล้อหลังหมุนหนึ่งรอบล้อหน้าจะหมุนสองรอบมันถึงจะได้ระยะทางเท่ากันใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นโอเมก้าตัวนี้ จะมีค่าเท่ากับ สองเท่าของโอเมก้าสองตัวนี้โอเมก้าสองนี่โอเมก้าหนึ่ง ใช่ไหม แต่ R ตัวนี้มากกว่า R R R ตัวนี้มากกว่าตัวนี้นะฮะ เพราะฉะนั้น ความเร็วก็คือ โอเมก้าสอง คูณกับ อะไร สี่ อาร์ ใช่ไหม ถ้าถ้าตัวนี้คือ R อาร์ หนึ่ง นะฮะอันนี้ สอง อาร์ หนึ่ง ความสูงตรงนี้ก็เป็น สี่ อาร์ หนึ่ง นะ ใช่ไหม แต่โอเมก้าสองเนี่ยเท่ากับโอเมก้าหนึ่งส่วนสอง มันก็สองโอเมก้าหนึ่ง อาร์ หนึ่ง ล้อหน้า ก็เป็น สอง อาร์ หนึ่ง คูณกับโอเมก้าหนึ่งเพราะฉะนั้นค่าเท่ากันไหม ใช่ไหมจุดศูนย์กลางมวลเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วเท่ากันจุดยอดมันเป็นสองเท่าของความเร็วที่จุดศูนย์กลางมวลมันก็ต้องไปด้วยความเร็วเดียวกันใช่ป่ะ ใช่ไหม ถ้าไม่งั้นคุณต้องแยกเป็นสองคัน ถ้าถ้าความเร็วมันต่างกันนะใช่ป่ะ เพราะจุดศูนย์กลางมันไปด้วยความเร็วเดียวกันจุดยอดซึ่งมีความเร็วเป็นสองเท่าของจุดศูนย์กลาง ล้อมันก็ต้องไปด้วยความเร็วเดียวกัน โอเคไหมครับ ใครยังมีข้อสงสัยต้องการให้อธิบายเพิ่มเติมไหมครับ งั้นข้อนี้ตอบอะไรข้อสามนะฮะ อ๋อผ่านไปแล้วโอเค อันนี้ตอบข้อสามนะฮะ แรงทีนี้มาขึ้นแรงที่ทำให้เกิดการกลิ้ง แรงอะไรที่ทำให้เกิดการกลิ้ง เวลาที่วัตถุกลิ้งไปตามพื้นนะฮะ เราพบว่า ถ้าไม่มีแรงระหว่างพื้นกับล้อ มันไม่มีทางที่จะกลิ้งได้ถ้าเดิมมันไม่ได้หมุนใช่ไหมฮะ เพราะเพราะไม่มีแรงอะไรมาเป็นตัวช่วยสมมุติว่า คุณมีล้อตรงนี้ นะคุณออกแรงกระทำกับตรงนี้ถ้าตรงนี้ไม่ได้เป็นจุดหมุนเพราะว่าตรงนี้ไม่มีความฝืดกระทำเกิดอะไรขึ้นถ้าถ้าตรงนี้ไม่มีความฝืดกระทำ แรงอันนี้ผ่านจุดศูนย์กลางมวลก็ไม่มี torque ที่จะทำให้เกิดการหมุน นะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าล้อกับพื้นไม่ได้มีความฝืดไอ้ตัวนี้ถูกเร่งไปข้างหน้ามันก็จะถลายไปถลายไปเคลื่อนที่ไปทั้งท่อน ด้วยความเร็วข้างล่างและข้างบนไปด้วยความเร็วเดียวกัน แต่เมื่อไหร่มันมีการหมุนจะต้องมี friction ที่พื้นเข้ามาเป็นตัวช่วยในการหมุนนะฮะ ขณะที่คุณเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะ ขณะที่ล้อหมุนหมุนกวาดไปทางนี้ ถ้าวัตถุนี้กลิ้งไปด้วยความเร็วคงตัวเราพบว่า friction ไม่มีค่าของแรงที่กระทำกับวัตถุก้อนนี้เลยก็คือเดิมมันหมุนไปด้วยความเร็วเชิงมุมเท่าไหร่มันก็ยังไปด้วยความเร็วเชิงมุมเดิมไม่มี torque มาทำให้ความเร็วเชิงมุมมันเปลี่ยนเลยก็เหมือนกับพื้นนี้ไม่ได้มีแรงกระทำอะไรกับมันในการที่จะสร้าง torque ต้าน ทำให้ความเร็วเชิงมุมลดลงหรือเสริมทำให้ความเร็วเชิงมุมเพิ่มขึ้นเลย นะฮะ แต่ถ้า มี friction ถ้าคุณกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง คือล้อรถยนต์ในขณะที่คุณเร่งเครื่องนะฮะ ตัวนี้มันจะหมุนด้วยความเร็วสูงขึ้นสูงขึ้น การที่มันจะไม่ถลาย คุณต้องมี friction กระทำไปในทิศนี้ ถึงถึงจะไม่ถลายถ้ามันกลิ้งด้วยความเร็วคงตัว มันจะไม่มี friction เกิดขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมฮะ แต่พอคุณเร่ง มันจะมีแรงตรงนี้แรงตรงนี้จะเป็นตัวช่วยทำให้ล้อนี้เร่งไปข้างหน้าแต่จริงๆมันไม่ใช่แรงที่ไปกระทำให้ล้อเร่งแต่มันเกิดเป็นแรงที่เกิดจากภายในเครื่องยนต์นะฮะ และ friction นี่เป็นตัวช่วย ที่ทำให้กระบวนการที่เร่งไปข้างหน้าเนี่ยเกิดขึ้นได้ คือเป็นแรงอันหนึ่งที่ส่งให้รถ เคลื่อนที่ด้วยความเร่งไปข้างหน้า นะฮะ แต่ถ้าคุณกำลังหมุนด้วยความเร็วเชิงมุมค่าหนึ่งเสร็จแล้วคุณเหยียบเบรก ทำให้ล้อเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลง ล้อเคลื่อนที่ช้าลง แรง friction จะต้านจากฝั่งนี้นะฮะ ขณะที่เคลื่อนที่ช้าลงนะฮะ friction จะสวนทางกับ สวนทางกับการเคลื่อนที่ของตัวรถไปข้างหน้า นะฮะ อันนี้ถ้าเราดูว่า เวลาที่ เราเร่งเครื่องที่จะทำให้ตัวนี้มี ความเร็วเชิงมุมสูงขึ้นนะฮะ มันมันพยายามที่จะอะไรฮะคลูดกับพื้นถนนใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นถนนจะต้องออกความฝืดต้านถ้าไม่งั้นมันก็จะถลายถ้าไม่มี friction ทางด้านนี้มันจะเกิดการถลายไปกับพื้นถนน นะ เพราะฉะนั้นทิศทางของแรง friction ที่กระทำต่อล้อนี้ขึ้นกับช่วงขณะนั้นด้วยว่าล้อกำลังหมุนด้วยความเร็วคงตัวจะไม่มีแรง friction กระทำกับล้อนะฮะ ถ้าเคลื่อนที่ด้วยความเร่งกำลังหมุนด้วยความเร่ง แรงกระทำนั้นจะมีทิศต้าน การเร่งตัวเองของมันนะฮะ แต่ถ้ามันกำลังเบรกคือลดความเร็วลง friction จะสวนทาง นะฮะ ก็คือคือพยายามที่จะทำให้ไอ้ตัวนี้ยังคงหมุนแบบเดิมถ้าถ้าเกิดว่าความเร็วเดิมมันหมุนอย่างนี้แล้วพยายามที่จะช้าลง มันจะมีแรงกระทำทางนี้เพื่อไม่ให้มันช้าลงพยายามไม่ให้มันช้าลง นะเป็น reaction แบบหนึ่งแต่ถ้า มันกำลังเร่ง เร่งความเร็วสูงขึ้นจะมีแรงกระทำทางนี้ แต่พอเหยียบเบรกมันจะมีแรงกระทำทางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าขึ้นพื้นเอียงเราจะเห็นภาพได้ชัดชัดเจนขึ้นนะฮะ อันนี้ เรามาดู วี ซี โอ เอ็ม เท่ากับ โอเมก้า อาร์ ถ้าไม่มีการถลายนะฮะในในเรื่องนี้ยังไม่มีการถลายเลยนะฮะ ดี วี ซี โอ เอ็ม มันก็คือ เอ ซี โอ เอ็ม นะฮะ R d omega by dt ก็คือ R alpha นะฮะ เพราะนั้นเราจะได้ความเร่ง ของ Center of Mass จะเท่ากับความเร่งเชิงมุมคูณกับรัศมีถ้าไม่มีการถลาย นะฮะ อันนี้เป็นความสัมพันธ์พื้นฐาน อันนี้เป็นเป็นคำอธิบายนะฮะจากที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้ ทีนี้มาดูวัตถุกลิ้งลงตามพื้นเอียง การกลิ้งลงตามพื้นเอียงเนี่ย ตัวนี้หมุนตัวมาในแนวนี้ มันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งหรือความหน่วง ปกติมันหมุนแล้วความเร็วจะสูงขึ้นใช่ไหมเพราะตามพื้นเอียงมันจะวิ่งด้วยความเร่งลงข้างล่างใช่ไหม เมื่อกี้นั้นเราบอกว่าถ้ารถวิ่งบนพื้นราบ เอ่อ เมื่อกี้นั้นเราบอกว่าถ้ารถ เคลื่อนที่ตามพื้นราบนะฮะ เวลามันเร่งความเร็วสูงขึ้น จะมี friction ทางนี้ นะฮะโอเมก้าสูงขึ้นนะฮะ ถ้าโอเมก้าลดลง หมุนทางนี้แต่โอเมก้าลดลง friction จะมาทางนี้ แต่มาดูกรณีพื้นเอียง ตอนนี้มันเคลื่อนที่ลง มันมีความเร่งลงใช่ไหมฮะ แต่ friction ขึ้น เพราะว่าการกลิ้งแบบนี้ไม่ได้เกิดการถลายนะฮะ ถ้าคุณปล่อยให้มันหยุดอยู่นิ่งๆมันพร้อมที่จะถลายลง friction จะต้านการถลายไว้ ใช่ป่ะ แต่ขณะที่มันกลิ้ง แรง friction ตัวนี้มีอยู่ นะฮะ แล้วแรงอันนี้จะทำให้เกิด torque หมุนมาทางนี้ ทำให้มัน เกิดความเร่งเชิงมุมคือกลิ้งลงมาด้วยความเร่งเชิงมุมสูงขึ้น มันต้องมองต้องมองดูให้ดีว่า condition เป็นอย่างไร เรามาพิจารณาตัวนี้ดูนะฮะว่า ขณะที่คุณอยู่บนพื้นเอียงที่ทำมุมซีต้ากับแนวราบนะฮะ คุณมีมวล เอ็ม จี ถ่วงลงนะฮะ เอ็ม จี cos theta มาทางนี้แล้วก็แรง normal ของพื้นเอียงกระทำจะ balance กับแรง เอ็ม จี เพราะไม่มีความเร่งในแนว ตั้งฉากกับพื้นเอียงนะฮะ แต่จะมีแรง F mg sin theta นะฮะ mg sin theta ตัวนี้ ซึ่งถูกแตกมาในแนวพื้นเอียง แล้วก็มี friction ต้านการถลายมาในแนวนี้ใช่ไหม ถ้าไม่มีแรง friction ตรงนี้ มันขัดขวางการถลายไม่ได้นะฮะ ทีนี้มาดูว่า <coughs> F กับ mg sin theta ตัวไหนควรมีค่ามากกว่ากัน เราคิดว่าตัวไหนควรมีค่าสูงกว่ากัน ถ้าพิจารณาการเคลื่อนที่เชิงเส้น เนื่องจากว่ามันถูกเร่งลงข้างล่าง เพราะฉะนั้น mg sin theta ต้องสูงกว่า F นะฮะอันนี้เป็นเป็น condition พื้นฐานว่าแรงในแนวราบที่จะทำให้มันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งมันเร่งลง mg sin theta ต้องสูงกว่า F นะ แล้วถ้ามาพิจารณาว่า